กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับรายการ ESZECT อีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็ยังอยู่กันในซาก้านะครับ
ブロリー相手によく無事でいられたもんだ。
ซาก้าของ เอ่อ movie ของซูเปอร์นะครับก็จะเป็น
ブロリー相手によく無事でいられたもんだ。
โบลี่ในภาคในจักรวาลหลักของซูเปอร์นะครับ ที่ไม่ใช่จักรวาลหลักของภาค Z นะ เพราะว่าภาค Z อะจักรวาลของ Broly ในภาค Z นะครับ มันจะเป็นคู่ขนานนะ ไม่ใช่ในเนื้อเรื่องไทม์ไลน์หลัก แต่อันเนี้ย Broly ตัวเนี้ยจะถูกนับเป็นจักรวาลหลักในภาคซูเปอร์เลย
はい、お願い。
โอเค
ブロリーの。
ไม่พูดมากพร่ำเพลงเล่นเลย โอเค เนื้อเรื่องก็ตามที่เห็นเลยนะครับ คือโกคูกับเบจิต้าจับได้ว่าฟรีเซอร์จะมาครับ แล้วก็เจอ Broly มาด้วยโอเค ภาคนี้เราก็จะได้เห็นเบเบจิต้าในร่าง Super saiyan god ที่เป็นหัวแดงด้วยนะครับ เพราะว่าในซีรีส์ไม่เคยโผล่มาเลย
あ、あれは、サイヤ人が大猿になった時のパワーをろく
อืมพลังกระเทียม
大猿になって同じ。人間のまま変身できるようにしたらしい。
เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น
何か問題でも。自分でもコントロールが効かないようで。
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะมึนมึนมึนอยู่ ก็อดฮิตแฟตแล้ว Broly ภาคนี้เราเราก็จะได้เห็นการวิวัฒนาการด้วยนะครับ ก็คือ Broly ที่มาต่อมาโลกตอนนี้ยังไม่เก่งมากนะ แต่พอเริ่มสู้กับโกคูที่แบบเริ่มเปลี่ยนร่างไปเรื่อยๆ เริ่มตั้งแต่ซุปเปอร์ไซย่าแล้วก็ไซย่าก็อดไซย่าบลูเรื่อยๆนะครับ คือเก่งขึ้นเรื่อยๆเลยอุ้ยโดยเหตุการณ์ Broly นะครับ จะเป็นเหตุการณ์หลังจบศึกประลองพลังนะครับ ซึ่งใน movie มีการพูดถึงเนื้อหาของการประลองพลังด้วย ก็ถ้าทุกท่านอยากดูก็ไปตามดูกันได้นะครับ อย่าลืมดูเป็นของแท้ด้วยนะครับ อืม มาซุปเปอร์ไซย่า อุ๊ย ลำแสงออกจากปาก ตบ ทั้งทั้ง movie นี้จะมีจะมีแต่ฉากสู้ล้วนๆเลยนะเป็นแบบ movie ที่ เอาใจสาย service ฉากต่อสู้มากเลยนะ เพราะว่าเนื้อหาไม่เยอะ แต่สู้นี่คือสุดๆแล้วภาพนี้ผมโคตรชอบเลย movie เนี่ย สู้แบบอลังการงานสร้าง วิ ใจเย็นใจเย็น Super saiyan god มาแล้ว
おい、落ち着け。
ตบ
オラたちはここで、この地球で平和に暮らしている。
เอือ
まあ、いろいろあったけどな。
เห็นไหมโบ Broly Broly คือมันกำลังเก่งขึ้นเรื่อยๆนะ ยิ่งพอเจอกับโกคูที่แบบอัพ มันอัพมันอัพร่างไปเรื่อยๆมันยิ่งเก่ง
あそこまですごかったんだ。
เฮ้ยทำอะไร
だが、いや、まともじゃないぞ。
เอ้า
あの親父のせいだ。
อุ้ย อุ้ย
おとなしいブロリーを強引に
อืม
自分の思い通りの戦士に育てた結果だよ。
อืม
それが切れたのか。
ตบหลัง
なんてかわいそうなやつだ。
โดน ทุบทุบทุบ ทุบ
ああ、このままでは私は Broly に殺されてしまう。ああ、終わりだ。
เจอหมัดสุดยอดเข้าไป เย้ อุ้ยลำแสงกับปาก ไม่พ้น ช่างมัน ตบ อุ้ย โหมันเล่นแรงว่ะ โกคูก็นอนนิ่งเลยนะ
何があったんだ。この木はフリーザだけじゃないな。
ああ、まあな。
อ่าขอโทษที
とんでもない木だ。俺が言ってもかえって邪魔か。
そのまんま待機しててくれ。や、やばくなったらそっちに瞬間移動する。
お前がそんなことを言うなんて相当な相手だな。
มาต้องอัพร่างอีกแล้ว คาคาร์ลอตโต้เหรอคาคาร์ลอตโต้คาคาร์ลอตโต้มาดีคาคาร์ลอตโต้เนี่ยวิอะไรอะโอ้โห map เปลี่ยนแน่เลย
ことは正しかったのか。
โอเคมาต่อ
これ以上はないのです。
ต่อกันทำโลกเปลี่ยนเลย
試してみましょう。
ดินแดนน้ำแข็งหมดเลยเอ้ยไม่ใช่น้ำแข็งดินแดนหิมะ
Broly さん、これを見なさい。
Broly พ่อตาย
お父様が殺されてしまいました。
คุณพ่อนายตายแล้วมันก็คนฆ่าแหละฟิเซอร์โอ้โหขึ้นซุปเปอร์ไซย่าเลย
いいですね。
เจอพลังขึ้นเต่าขึ้นไป
そんな顔を待っていましたよ。
เฮ้ยทำไมมันเข้านิดเดียวเองโอเคโอเควิ่งเลยวะอืมตบเปลี่ยนตัว
何をぐだぐだやっている、バカめ。
โอเคป่าเบต้องเอาจริงบ้างละ
悔しいか。そら。
ลำแสงกระเทียมโอ้โหคาคาร์ลอตเต็มเลยอ๋ออ๋ออ๋อโอ้ยโอ้โหมันเล่นที่เผลอนี่จับปาดวิ่งไม่เข้าเลยงานงอกแล้วเฮ้ยโดนนะเนี่ยหยุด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 
お待ちなさい。
ไอฟิเซอร์มึงตัวดีเลย โดน
ベジータ、今だ。おい、ベジータ、フュージョンって技知ってっか？
เวจิต้า เราต้องฟิวชั่นกันแล้ว
フュージョン？ああ、そういえばダークスから聞いたことがある。
อุ้ยมันไอ้นี่อีกแล้ว
フュージョン。
ฟิวชั่น พลังก้อนหิน ไม่โดนด้วย
にじゅっぷんかんだけだ。合体したじゃないか。
ฟรีเซอร์ก็ก็เลยกลายเป็นตัว
こに
ตัวถ่วงเวลาเลยนะ เพราะว่าตอนนี้ทุกคนต้องหยุด Broly ก่อน เพราะว่า Broly คุ้มข้างเกินไปแล้ว
これじゃねえと勝てねえ。
แม่กูจะตายไหมเนี่ย
地球がなくなっちまうかもしれねえんだぞ。
อุ้ยเกือบโดน อุ้ยอันนี้โดน
だったらそれも運命。
เจอพลังพลังทำลายดาวเข้าไป
死んじまっても いい
Destroy Planet ไม่โดน มึงเร็วๆมึงเร็วๆดีวะ จะตายแล้วเฮ้ย อุ้ย
よくもこの私に
ต้องเอาจริงแล้วไม่งั้นสู้ไม่ได้เลย
ここまでやってくれましたね。
มา
そんなあなたに。
ฟิวชั่น ระหว่างที่ว่าโกคูกับกับเบจิต้าไป ไปฝึกฟิวชั่นนะครับ ก็ golden freezer นี่แหละเป็นคนรับรับตีน อืม ชาร์จแล้วก็ยิง ตบหลัง ตบหลัง ตบ ฟิวชั่นช้าจังวะ สามสิบนาที โอ้โห เยอะ เอาไปกิน สามสิบนาทีมึง แค่นี้กูก็ฆ่าได้แล้วมั้ง เราเล่นนะ อู้ ฟิวชั่น ฮ่า ตบ เฮ้ย โอ้โห แม่งตีไม่เข้าเลย นี่ขนาดมี มีพิก มีพิกโลเป็นคน train นั่นน่ะ <laughs>
からの敵はベジットだ。えっと。
そうはいかない。確かに名前があった方がかっこいいか。
โอเคมาแล้วใช่ไหม มาแล้ว นายเป็นใครวะเนี่ย
俺はゴジータ。
ฉันโกจิต้า
悟空とベジータが合体したんだ。
โกคูเบจิต้าฟิวชั่นกันนะครับ
あなたたち合体なんてできるんですね。
โคตรโคตรหล่อเหลาเลย
あとは俺に任せてくれ。
ขอโทษที่ให้รอ อุ้ย นี่ไง พระเอกมาแล้วมึงเอาอะไรวะ อืมไม่โดนซะด้วย อุ้ยพอโดนโดนโอ้โหโคตรแรงโคตรแรง เอาแล้วนะ มาเปอร์ไซย่า อุ้ย นี่ ย่า ไม่โดนเลย บิ๊กแบงคอมเมคาเมฮา เฮ้ย เฮ้ย ตบ เออใจเย็นใจเย็น หน่อย มึงต้องเจอกู อุ้ยโอ้โหเกือบหล่นไม่พ้นนะ เฮ้ยไม่ชอบมุมนี้มองไม่เห็น เฮ้ยไม่ถึงไม่ถึงใจเย็น ตบ ตบ เฮ้ยมันอัพอีกร่างว่ะ เป็นซุปเปอร์ไซย่าในตำนาน โอ้โห โอ้พอร่างนี้แล้วสุดเลย อืม อืม กูก็ไม่ยอมเว้ย ย่า ร่างนี้โคตรสุด
父親のせいでただの戦闘マシンにされたんだ。
อุ้ยโอ้โหพุ่งมั่วเลย อุ้ย
戦いたくて戦ってるんじゃない。
อย่างนี้อย่างนี้ค่อยสูสีหน่อย นี่มึงจะได้รู้พลัง
優しいサイヤ
พลังที่เก่งกาจของกู
人出すわけにはいかないよ。
นี่ อุ้ย อุ้ย อะไร นี่ เตะขึ้น อย่า โหแรงมากเนี่ยยังกับไม้ตายใหญ่ นี่ อืม อืม ตบหลัง วิ่งไม่โดน นี่ไง อืม โดน นี่ มาดิกูให้มึงทั้งวันเลย เฮ้ยล้อเล่นโอ้โหโคตรแรง อุ้ย เดี๋ยว อืม นี่ ย่า มาดิตบแบบรวดเร็ว โอเคซีน Broly เริ่มสู้ Gogeta Blue ไม่ได้นะครับ Gogeta Blue นี่คือ เป็นตัวละครที่มันหลุดหลุดสเกลอีกแล้วก็คือตัวละครที่แบบ แม่งเกินสเกลมากอะ ยา เอ้า โอ้แล้วเราแล้วเราเพิ่งใช้ท่านั้นไป ไม่ไม่เป็นไร ยังยังไหวอยู่นะครับ เห็นไหมเราต่อยโคตรแรงเลยตอนเนี้ย เพราะว่าถ้าตามเนื้อเรื่องเลยนะคือตอนเนี้ย โกโกจิต้าเหนือกว่าทุกด้านเลย แต่ว่าจริงๆคือ Broly อ่ะมันมันเก่งนะผมว่าถ้ามันสู้กับโกคูไปเรื่อยๆ นี่ไง เออพลังขึ้นเตาตายปะวะ กลัวมันแรงเกินอะ พลังขึ้นเตา
素晴らしい。これで
แม่โคตรอินเลยบทนี้โคตรชอบ
決着がつくかもしれませんね。
<laughs> อ่า เม อ่า เม
Broly を元いた星に返してやってくれ。
ขอพร Broly หายไปแล้วนะครับ โอเคก็หายไปแบบที่เห็นนะ ไม่ตายนะ แล้วไอ้สองไอ้สองคนนี้ก็ยิ้มด้วยอารมณ์เหมือนกับมันก็ไม่ได้อยากฆ่า Broly นะ เพราะรู้สึกว่า Broly มันเป็นเหมือนกับ มันเป็นเหยื่อเฉยๆอะคือมันมันเหมือนเด็กอะ มันเป็นเหยื่อที่โดนฟรีเซอร์หลอกมาอีกทีนึงนะ จริงๆก็ไม่ใช่คนไม่ดีอะไรหรอก อ๋อมันไม่กด save โอเคก็จบ movie นี้นะ อย่างนานเลย เพราะว่าในโรงนี่คือสู้ สู้แม่งทั้งเรื่องเลย โอเคครับก็จบคลิป
Broly 相手によく無事でいられたもんだ。
เอ่อ movie ของ Broly ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ ถ้าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็ผมไปแล้วนะ สวัสดีครับ